ทุกวันนี้นะแค่เราตื่นขึ้นมาหยิบมือถือเลื่อนดูโซเชียลก็อาจจะเจอภัยไซเบอร์แล้ว อย่างเมื่อวานผมเห็นเพื่อนแชร์โพสต์แจกของฟรีแบรนด์ดังด้วยนะดูน่าเชื่อถือมาก เลยผมเกือบจะกดลิงก์เข้าไปแล้วโชคดีที่เอะใจเลยก๊อปชื่อเว็บไป search ก่อน ปรากฏว่าเป็นเว็บปลอมครับ หรืออีกกรณีที่เจอบ่อยมากๆ คือพวก SMS หรืออีเมลปลอมพูดเหมือนด่วนสุดๆ อย่างเช่น ระบบจะระงับบัญชีคุณคลิกเพื่อยืนยันตัวตน ฟังดูน่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่พอคลิกเข้าไปแล้ว บางคนโดนดูดข้อมูลโดนโอนเงินออกจากบัญชีแบบไม่รู้ตัว แล้วเราจะป้องกันยังไง อย่างแรกเลยคืออย่ากดลิงก์สุ่มสี่สุ่มห้า อย่าไว้ใจโพสต์ที่บอกว่าได้ของฟรีง่ายๆ เพราะไม่มีของฟรีในโลกออนไลน์ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากและห้ามใช้รหัสเดียวกันทุกแอป เปิดการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอนไว้ทุกแอปที่สำคัญ โดยเฉพาะแอปธนาคาร และถ้าจำเป็นต้องใช้ Wi-Fi สาธารณะ ก็อย่าเข้าแอปที่มีข้อมูลสำคัญ เช่นแอปธนาคารหรือพวกคลาวด์ส่วนตัว